บทเรียนที่ 12 ตอนไพ่ขยาย โอเค ท่านดูสิ ท่านจะบอกว่าอะไร สวรรค์ <laughs> สวรรค์มาแล้วนะ สวรรค์เป่าแตรมาแล้วนะคะ ตัดสินมาแล้ว ใครทำชั่ว สร้างกรรมดีกรรมชั่วอะไรก็เตรียมรับผลของการกระทำนั้น เตรียมตัวเตรียมใจ นี่ไง ความยุติธรรม ความยุติธรรมไม่มีให้ใช่ไหม แบบนี้ก็คือความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้ว ถึงจะเป็นพยายะ แต่ว่าไพ่เหล่านี้ก็คือ ไพ่อาคาน่าใช่ปะ ก็คือ ใบใหญ่ ก็คือไม่มีผล ต่อให้สิ่งนี้คุณเก็บเป็นความลับ ไม่ให้ใครรู้ ไม่ให้ใครเห็นกับสิ่งที่คุณแอบกระทำ แต่ฟ้ารู้ดินรู้ ท่านเทวดา ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ นรกสวรรค์ บุญบาป เห็นค่ะ คุณหนีไม่พ้น นั่นแหละ โดยเฉพาะไอ้มือที่สามน่ะนะ แย่งชิง เอาเงินขโมยเงินเข้าไป ไอ้มือแรกก็มีส่วนผิด แต่ว่า สิ่งที่ หลังจากนั้นก็คือเขาโดนของไง โดนแบบทำเสน่ห์อะไรเงี้ย ก็เขาชอบอีกคนนี้ด้วยไง ก็เลยแบบโดนเพิ่มไง เพิ่มเติม ทำสิ่งไหนให้กับใครได้ทุกใจ สิ่งนั้นก็จะวนกลับไปหาคุณ ร้อยเท่าพันเท่า คุณหลอกใครก็ได้ โกหกใครก็ได้ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น นี่ครับ สวรรค์ตัดสินมาแล้วว่า ความลับไม่มีในโลก ท่านรู้ท่านเห็น ใครทำกรรมดีกรรมชั่ว ใครไม่ได้รับความยุติธรรม หรือใครอยุติธรรม ใครเป็นอย่างไร ท่านสอดส่องดูตลอด เห็นไหม ค่ะ นี่ไง ท่านสอดส่องตลอด นี่ไง ไพ่เวรกรรมก็ขึ้น justice แล้วก็ ไม่ใช่ judgment นะ ไพ่เวรกรรม แล้วก็ไพ่ความยุติธรรมก็เกิดขึ้นด้วยใช่ไหม นี่แหละ เป็นตำแหน่งความลับนะ แต่ ไม่รอดค่ะ อย่าเล่นกับกรรม นี่อะไรหนีได้ คุณไม่มีทาง ไม่มีสิทธิ์ที่จะหนีกรรม กรรมคือการกระทำ งั้นอย่าได้ประพฤติ หยุด อย่าทำ ถ้ากลัวบาปกลัวกรรมก็หยุด คุณสามารถ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะ ตั้งแต่บัดนี้เริ่มใหม่นะ ขณะนี้ที่จะทำความดี ไม่ผิดศีล โดยเฉพาะศีลข้อ3มันบาป มันจะทำให้คุณทำมาหากินไม่ขึ้น ถึงบุคคลนั้นจะเป็นคู่แท้ของคุณ แต่ในขณะเดียวกัน คุณมีคู่ของคุณอยู่แล้ว ถ้าคุณแอบไปมีอะไรกัน ก็จะกลายเป็นคู่เวรคู่กรรม จะเป็นคู่บุญคู่บารมี คุณก็จะเป็นคู่ที่ ขาดแคลน ไม่มีอันจะกิน ทะเลาะกัน เลิกลากัน แล้วก็เป็นคู่ บาปไปเลย นั่นแหละ อ่ะ อันนี้ก็คือไพ่ ตำแหน่งที่12อ่ะ ต่อไปมาดูไพ่สรุป เดี๋ยวไพ่สรุปค่ะท่าน ขออภัยขอขมานะคะ ที่ไม่ได้ทำคลิป มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ตอนนี้เจอวิกฤตค่ะ เจอวิกฤตของชะตาชีวิต ถ้าอยากให้หลุดพ้นนะคะ เอาเงินมาให้ยืม 10,000 นะคะ พูดจริง ไม่โกหก นั่นแหละ แล้วก็จะพ้นวิกฤตชีวิต <laughs> แล้วก็จะได้ ไม่ต้องระหกระเหินอีก ไม่โกหกค่ะ บางคนก็ว่าโกหก แล้วแต่ ถ้าเชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็แล้วแต่ เนี่ยเห็นไหม ใครขึ้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ใครขึ้น เห็นหรือยัง เนี่ย โกหกได้ซะที่ไหนล่ะ เจอวิกฤตค่ะ วิกฤตทางชีวิต